สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ ระหว่างห่างหายไปหลายวันพันนะคะ ที่ห่างหายไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีตัวเลขใดๆเข้า <laughs> ไม่มีเสียงตอบรับจากลอตเตอรี่ที่คุณออกนะคะ เขาออก 843 และ 61 นะคะ ผลปรากฏว่าปักหลักมาหลักเดียวนะคะ เลข 8 หลักอื่นๆนะคะ เรียบนะคะ แล้วก็ ครบมาครบบนครบล่างครบอะไรก็เรียบนะคะ ที่เรียบนี่คืออะไรลาบเป็นหน้ากรองนะ เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะ ว่าไม่สวยงามเลยนะคะ ล้มเทกระดานระเนระนาดนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะตามดิฉันต้องใช้วิจารณญาณนะ หากคุณตามดิฉันคุณต้องใช้วิจารณญาณให้จงหนัก เพราะว่า มันไม่สวยงามมาหลายงวดแล้วนะ แต่ว่าดิฉันก็ยังคงจะด้านนำมาฝากกับคุณผู้ชมต่อไป <laughs> มาที่หลักร้อยบน หลักร้อยบน (เก่า) นะคะ มีเข้าอยู่หลักเดียวนี่แหละคุณผู้ชมนะ ถ้าไม่มาสักอันนี่ยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะนะงวดนี้นี่ไม่สวยงามอลามเหลือจริงๆ ไม่สวยงามจริงๆ มาแค่หลักเดียว ออกอะไรนะ 843 นะคะ แล้วก็ 61 นะ เลข 8 มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะสำหรับคลิปนี้นะ เราจะนำหลัก 10 และหลักหน่วยบน (ใหม่) มาพร้อมกันเลย ทีนี้เราจะมาดูไปที่สูตรของ สูตรเดิมนี่แหละ หลักร้อยบน (เก่า) นี่แหละ แต่เป็นของงวดถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หลัก เราก็จะเอาเป็น ปักหลักร้อยบน (เก่า) นะคะ ต่อ 16 ธันวาคม 67ทีนี้นะ สูตรยังคงใช้ดังเดิมคือหลัก 10 บน บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้ง เท่ากับบวก 2 บวก 6 บวก 1 หรือใครจะเป็นหลัก 10 บน บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้ง แล้วก็บวก 2 คงที่เท่ากับ x บวก 6 บวก 1 ก็ได้อ่ะ ทีนี้เราจะไปไวเลยนะคะเพื่อนๆ 4 บวก 3 บวก 6 บวก 6 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 6 เป็น 13 13 บวก 6 ก็เป็น 19 19 บวก 2 คงที่เป็น 21 ใส่ 1 1 บวก 6 ได้ 7 และ 7 บวก 1 ได้ 8 อ่ะทบทวนนะคะ 16 19 20 21 ใส่ 1 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 1 ได้ 8 อันนี้คือหลักร้อยอ่ะอย่าเพิ่งไปไหน เราจะต่อที่หลัก 10 และหลักหน่วยบนเลยอ่ะอันนี้ capture ก่อนนะ จดสูตร จดสูตรนะคะ เป็น 10 บน บวกหน่วยบน บวก 10 ล่างคูณ 2 เท่ากับบวก 2 บวก 6 บวก 1 อ่ะ capture นะ หลักร้อยบน (เก่า) capture ไปก่อน ทีนี้เราจะผ่านมาดูที่แผ่นชีตที่ 2 คือหลัก 10 บน (ใหม่) นะ หลัก 10 บน (ใหม่) 16 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 ก่อนที่จะดำเนินการคำนวณในสูตรนี้นะ ดิฉันบอกนะ งวดที่แล้วไม่สวยงาม งวดก่อนหน้านั้นก็ไม่สวยงามนะคะ บางงวดมันก็สวย บางงวดมันก็ไม่สวย พักหลังๆนี่ไม่ค่อยสวยเลยนะคะ งวดเนี้ยนะ ที่สุดเลยเข้าอยู่หลักเดียวเนี่ยที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จึงมาเข้าตรงหลักเกณฑ์ที่ดิฉันบอกคุณว่าไม่มีใครสามารถทราบอนาคตได้นะ อดีตนะผลมันออกไปแล้วเราก็รู้ใช่ไหมอ่ะทำไมคุณถึงสามารถคำนวณข้างหลังเนี่ยทำไมคุณคำนวณแล้วมันมา เพราะว่าเราเอาผลตอบรับผลการคำนวณในอดีตมาคิดค้น ใช้ความหลักจะมาหลักการความน่าจะเป็นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจึงสามารถคำนวณย้อนหลังได้ เมื่อคำนวณย้อนหลังได้ก็ใช้สมการเดียวกันมาคำนวณในงวดต่อไป มันคือการคาดเดาจากสมการหลักความน่าจะเป็น ฟังนะ มันคือการคาดเดาจากสมการหลักความน่าจะเป็น ซึ่งมิอาจทราบว่าสูตรนั้นเดินหรือไม่แต่ประการใดอ่ะทีนี้พอดิฉันอธิบายอย่างนี้แล้วเรามาเข้ามาที่สูตรเลยนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คุณคุ้นเคยอยู่แล้วนะบนตรงนี้นะ ดูสมการดูแค่พอผิวเผินคุณอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสนะ หลักร้อยคูณ2บวกหลักหน่วยล่างคูณ3บวก3คงที่เท่ากับ x บวก3บวก1สูตรนี้หลัก10บน (ใหม่) นะคะ เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก6 6 5และ59ดังนี้2 6 12บวกกับ3 9 27 2บวก7ได้9 9บวก3เป็น12ใส่2 2บวก3ได้5และ5บวก1ได้6ให้เราดูที่ตำแหน่งของหลัก10บน รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก962และ00 962และ00เลข6มาในตำแหน่งของหลัก10บนอ่ะถัดไป2 9 18บวกกับ3คูณ0ได้0 8บวก3ได้11ใส่1 1บวก3ได้4และ4บวก1ได้5อ่ะเราพักไว้ข้ามมาที่ผลลัพธ์ออก044และ32 044และ32นะคะหลัก10บนอะไรเลข4 4มาที่ตำแหน่งของหลัก10บนถัดไปหลักร้อยคูณ2 0คูณ2ได้0บวก3 2 6 6บวก3ได้เท่าไหร่ได้ 9บวก3เป็น 12 ใส่ 2 และ2บวก1ได้3รัฐบาลไทยงวดต่อมาออกอะไร 2 2 1 และ 38 2 2 1 และ 38 2 นะมาที่ตำแหน่งของหลัก 10 บนต่อไปเช่นกันหลักร้อยคูณ 2 2 2 4 เราพักไว้เลย บวกกับ 3 8 24 4บวก4ได้ 8 8บวก3เป็น 11 ใส่ 1 1บวก3ได้ 4 และ4บวก1ก็ได้ 5 มาดูงวดที่ผ่านมาออกอะไรคะ8 4 3 และ 6 1 8 4 3 และ 6 1 พันนะนะคะไปไหนนะคะ ความจริงแล้วดิฉันว่าเมื่องวดก่อนนี่ล่างนี่มันจะชน 8 เยอะใช่ไหมดัน 8 มาขึ้นมาบนหลักร้อยซะนะไม่ไปไม่เข้าเลยคุณผู้ชมดังนั้นอะอย่าพูดบ่อยนะ เจ็บนะคะ เจ็บจี๊ดนะคะต่อไปหลักร้อยคูณ 2 2 8 16 นะ บวกกับ 3 1 3 นะ กรุณาอย่าดราม่านะคะเวลาดู 2 8 16 บวก 3 1 3 6 บวก 3 ได้ 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 3 ได้ 5 และ 5 บวก 1 ได้ 6 นะอันนี้จดสูตรก่อน เดี๋ยวจะว่าวนิดนึงนะ <laughs> ดักคอดักคอ <laughs> บอกว่าอะไรนะไม่ต้องพิมพ์มานะไม่ต้องพิมพ์มานะ ให้เสียอกเสียใจเนี่ยไม่ต้องพิมพ์นะถูกบล็อกนะจ๊ะจะบอกให้นะ <laughs> เตรียมตัวนะเตรียมนิ้วไว้แล้วนะตอนนี้คันมือดิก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 เลย <laughs> โอ้ยคุณนะเจ็บหัวใจดังจี๊ดเลยพอผลรางวัลออกเจ็บจี๊ดเลยนะคุณผู้ชมทีนี้เรามา capture แล้วนะหลัก10บนใหม่ ข้ามไปที่หลักหน่วยบนใหม่เลยค่ะนะคะ หลักหน่วยบนใหม่ 16 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 เอามาในคลิปเดียวนะ ปักร้อยปัก10ปักหน่วยนะ ไม่จับเซตให้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะวุ่นวี่วุ่นวาย ความจริงอะจับได้ ถ้าหลัก10กับหลักหน่วยรวมกันน่ะ มันก็ได้อยู่9คู่ชุดตรงใช่ไหมอาจจะจับให้เป็น 10 หน่วย แล้วหลักร้อยก็ไปเลือกเอาหลักร้อยเนี่ยเก่าเนี่ยทีนี้เดี๋ยวมาดูก่อน สูตรนี้หลักหน่วยบนใหม่ หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก5คงที่เท่ากับ x บวก2บวก1นะสำหรับใครที่เคยติดตามดิฉันมาตั้งแต่ไหนนานนมตั้งแต่อดีตไม่ใช่อดีตชาตินะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นนะเริ่มต้น แต่คุณอาจจะหาคลิปที่เริ่มต้นไม่เจอ เพราะว่าช่วงนั้นที่ดิฉันหยุดทำไปดิฉันได้ลบคลิปออก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีคนค้นหา มันก็จะมีแต่อันเก่าๆเก่าๆแล้วบางคนเขางงที่ว่าไม่มีคำว่าใหม่คำว่าเก่า ไม่มีแต่ความจริงก็ใส่งวดนะแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมคลิปนั้นน่ะ มันเป็นสูตรนั้นแล้วทำไมมางวดนี้เราเป็นสูตรนี้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยมีวงใหม่วงเก่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูให้ดูคลิปของงวดใหม่ๆ คลิปที่อัปโหลดใหม่ๆเป็นหลัก อันหลังๆอ่ะไม่ต้องไปดูเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะ แต่ถ้าเผลอไปดูก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจก็ได้นะคะ มาหลักหน่วยบนหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก5คงที่เท่ากับ x บวก2บวก1นะคะ เดือนนี้เดือนธันวาคมแล้วนะ โอ้ดิฉันน่ะมีภารกิจเยอะเหลือเกินคุณผู้ชม มันความจำเป็นที่แบบว่ามันไม่ตั้งตัว เนี่ย กลางเดือนนี้ต้องไปต่างจังหวัดอีก ไปมีคนเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวก็มีคนป่วยนะ ไปธุระ ต้องไปธุระนู่นอีก ไปธุระ ระยองอีก แล้วก็ต้องไป ธุระ ปีใหม่ ต้องไป อาจจะไปหรือไม่ไป เดี๋ยวดูก่อน ไปอีกที่หนึ่งอีก โอ้วุ่นวี่วุ่นวายนะ เสร็จแล้วก็ต้องวกกลับมาแล้วก็ไป อีกซีกหนึ่ง ของประเทศอีกนะ โอ้แย่นะคะ <laughs> มีแต่การเดินทางช่วงนี้ชีพจรลงเท้า โดยไม่ใช่การท่องเที่ยวนะ เป็นเรื่องจำเป็น หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง2 9 18นะคะ เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เราเลือกเองใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้า 6บวก8เป็น14 14บวก5ก็เป็น19ใส่9 9บวก2เป็น11ใส่1และ1บวก1ได้2รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก962และ00 962และ00เลข2มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนใหม่นะ อันนี้นะ ย้ำนะว่าใหม่ดูวงเล็บด้วย หลักร้อยเลข9ดึงมาบวกกับ0คูณ2ได้0เพราะฉะนั้น9บวก5เป็น14ใส่4 4บวก2ได้6และ6บวก1ได้7รัฐบาลไทยงวดต่อมาออก044และ32 044และ32เราไม่ได้ดูหลัก10เราดูที่หลักหน่วยนะคะ4มาที่หลักหน่วย ต่อไป0บวกกับ2 2 4 4บวก5ก็ได้9 9บวก2เป็น11ใส่1และ1บวก1ได้2นะรัฐบาลไทยงวดถัดมาอีกออก2 2 1และ38 2 2 1และ38อาจจะมีมา110หน่วยแต่ว่าเราดูที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะเพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณของหลักหน่วยบนเป็นเกณฑ์ดังนั้นก็คือ1มาหลักหน่วยบนนะคะไม่งงนะคะ หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 8 16เพราะฉะนั้น2บวก6ได้8 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก2ได้5และ5บวก1ได้6รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาอะไร8 4 3แล้วก็6 1นะคะก็คือเลข3มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนทีนี้ งวดถัดไปคืออะไร16ธันวาคมนะ8บวกกับ2 1 2 8บวก2ได้10 10บวก5เป็น15ใส่5 5บวก2ได้7และ7บวก1ได้8ก่อนจะจับคู่เซตหลักร้อยบนนะคะบวกกับหลักหน่วยบน บวกกับหลักหน่วยล่าง หน่วยล่างคูณ2บวก5คงที่ เท่ากับ x บวก2บวก1อ่ะอันนี้คือ หลักหน่วยนะทีนี้เรามาดูที่หลัก10นะคะ หลัก10คือตรงนี้2 5 6หลัก10มี2 5 6นะ หลัก10 2 5 6นะคะ10บน หน่วยบนคือ5 7 8ดังนั้นเราจับคู่เซตก็จะเป็น2 5 2 7 2 8 5 5 5 7 5 8 6 5 6 7 6 8ก็จะเป็น9ชุดตรงนะส่วนตำแหน่งหลักร้อยนะในสูตรนะร้อยนะคะ เนี่ยเรากลับมา1 7 8นะคะ หลักร้อยนะคะ มี1มี7มี8นะมาจากสูตรนะไม่ได้ว่าเขียนขึ้นใหม่นะดังนั้นดูรับชมอย่างมีสติและวิจารณญาณที่ดีด้วยนะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ดีของใครหลายๆคนใครดูคลิปจบแล้วนะ แม้สูตรก็ไม่เข้านะยังคุยพร่ำอีกนะคะมันเป็นธรรมดาของดิฉันเนี่ยอยากจะคุยก็คุยนะคะคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นถ้าดูสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดไปเลยนะคะปิดไปเลยนะเราจะได้ไม่เสียอารมณ์ซึ่งกันและกัน <laughs> เดือนนี้เดือนธันวาใช่ไหมธันวาแล้วนะบางคนก็เป็นโชคดีของเขานะเดือนนี้เขาจะได้โบนัสกันแล้วนะ หลายคนหลายท่านนะคะเวลาได้ก็ นะ นึกถึงปีหน้า68ด้วยนะ <laughs> นึกถึงปี68ด้วยนะคะ อีกคนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าบางคนไม่ได้บางทีโบนัสของเขามีอาจจะมีอยู่ทุกวันก็ได้นะ <laughs> ใช่ไหม ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ก็ เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมปีไหนๆก็เหมือนกันนั่นแหละคนเราอ่ะ สิ่งเดียวนะที่ปรารถนาก็คือสุขภาพจิตที่ดีกับร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าถ้าร่างกายแข็งแรงนี่มันไปได้ทุกที่นะมันจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม แต่แปลกนะหลังจากที่ดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังว่า มันมี2ปีก่อน ปีก่อนนี่ก็ดีขึ้นแต่ไม่เป็นไรมาก ปีก่อนนี่ที่ดิฉันเคยเล่าว่านี่มีดิฉันอาเจียนอะไรหลายๆอย่างใช่ไหม ในช่วงต้นปี ปีนี้ไม่เป็นไร ปีนี้สุขภาพดี สุขภาพดีไม่มีการเจ็บไม่มีการปวดไม่มีอะไรสักอย่างเลยคุณผู้ชมนะ เหมือนที่ดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังอ่ะ แต่ตัวของดิฉันเนี่ยค่อนข้างที่จะดึกดำบรรพ์นะ ที่จะดึกดำบรรพ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะมาเอา อะไรมาใส่หัวสมองดิฉันว่าอย่าไปเชื่อ อย่าไปงมงายอย่างเงี้ย ก็ อาจจะครึ่งครึ่ง นะแต่สิ่งที่ดิฉันมียึดเหนี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย มันทำให้ตัวของดิฉันดีขึ้นแล้วแบบ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวของดิฉันเนี่ยดิฉันก็ไม่ทิ้งอ่ะดิฉันก็ จะเก็บไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> เข้าใจนะตรงนี้นะ เพราะว่าที่ดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังว่า ดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังว่า ดิฉันอะ อาเจียนอยู่ประมาณกี่รอบนะ3 รอบอะในบ้านอะ แต่ครั้งที่แตกต่างกันนะ ครั้งแรกอะ ที่หน้าพระพุทธรูป ครั้งแรกนี่หนัก มีทั้งอาเจียนทั้งเวียนหัวแบบ ยืนไม่ได้จะล้ม ช่วงเวลาที่เป็นนานมากตั้งแต่บ่ายโมงของอีกวันหนึ่งไปยันไปประมาณ ตี 2ตี 3ของตอนกลางคืนเลยนะ อันนั้นอะ แต่ว่า ไม่ได้ไปหาหมอ ไอ ทานยา แก้วิงเวียนไป แล้วก็ไปเน้นอะไร สวดมนต์ <laughs> สวดมนต์เสร็จแล้วไปนึก อันนี้นี่เล่าแบบขำๆนะไม่ใช่แบบว่าให้เชื่ออะไรนะ แบบว่า ไปนึกถึงพระนึกถึงแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งเนาะ ว่าขอให้บุญที่ทำมาอะไรอย่างเงี้ยให้หายอะไรเงี้ย ก็หายจริงนะ ทีนี้มาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มาอาเจียนตรงหน้า พระพุทธรูปเหมือนกันแต่อาการไม่หนัก อาการไม่หนักครั้งที่สองอาการไม่หนัก เพราะว่าดิฉันรู้แล้วไงครั้งแรกดิฉันหายยังไงครั้งที่สอง ดิฉันก็ไหว้ตรงนั้นเลย นะแล้ว เสร็จแล้วครั้งที่สามเนี่ย ครั้งที่สามนี่อาเจียนตรงหน้า ตู้เก็บเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องรางเนาะ ก็จะมีบูชามาจากหลายวัดหลายวา รวมกันน่าจะประมาณ400กว่าเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นประมาณ500คือไม่รู้อะไรเป็นอะไรอะในนั้นอะ คือไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทั้งสิ้นอะ ไอเนี้ยครั้งที่สาม ทีนี้ พอหลังจากครั้งที่3อันนี้ใช้ความรู้สึกของตัวเองใช่ไหมทีนี้ก็เลยไปบูชาของอะไรเนี้ยเกี่ยวกับการกันการอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาเครื่องรางของขลังมา ของเจ้าหนึ่งมาตอนแรกเอามา1อันก่อน ภายในเดือนนั้นเดือนกว่าเดือนครึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้ไปเอามาอีก4เป็น5นะ เอาไว้ทั่วบ้านเลย เนี่ยผ่านมา1ปี ยังไม่มีอะไร แล้วไม่มีแบบออดออดแอดแอดไม่มีออดแอดเลยอันนี้ก็ ดิฉันยังบอกว่า ดิฉันก็ไม่รู้นะบางทีดิฉันอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ได้ เพราะว่าดิฉันก็เคยเป็น แล้วดิฉันก็เคยรักษาหลายโรคมา ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ดิฉันจะบอกคุณก็คือว่า เนี่ยความปรารถนาของคนเราอ่ะบางทีไปปรารถนาอย่างอื่นเนี่ยเยอะเกินไปปรารถนาเงินทองปรารถนาเกียรติยศชื่อเสียงปรารถนาอย่างอื่นแต่บางทีเนี่ยถ้าเรามีอย่างอื่นอยู่เต็ม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่มีคือสุขภาพเนี่ย คุณก็แย่นะสมมุติคุณมีเงินมากใช่ถูกเงินคือคำตอบของทุกสิ่ง แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินมากเสร็จแล้วสุขภาพไม่ดีเงินนั้นน่ะก็ต้องมารักษาร่างกายใช่ไหม บางทีรักษาไปรักษาไปก็ไม่หาย เงินก็หมด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคุณผู้ชม สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมสุขภาพแล้วก็จิตใจ จิตใจก็สำคัญ ต่อให้คุณจะมีครบ ถ้าจิตใจคุณน่ะมันว้าวุ่น ว้าวุ่นยังไง ว้าวุ่นคือหนึ่ง ไม่รู้จักความพอดีในชีวิต มีแล้วแต่ก็ยังคิดว่าตัวเองยังมีไม่พอ เห็นผู้นั้นมีมากกว่าเห็นผู้นี้มีเยอะกว่าเห็นผู้นั้นได้บ้านเห็นผู้นั้นได้รถอยากไปได้นำเขา เนี่ย จิตใจมันก็เป็นว้าวุ่นเขาเรียกว่า ความไม่รู้จักพอนะมันก็ทำให้เกิดกิเลสตัณหามันก็อยาก ความอยากอะ เพราะความอยากมันก็ทำให้จิตฟุ้งซ่าน คือความไม่รู้จักพอ ใช่ไหม แต่ถ้า สมมุติว่าร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพดีสุขภาพจิตดีแล้ว เงินน่ะ อาจจะมีไม่มากแต่ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพอมีให้ลูกพอมีซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะเหลือเฟือบ้าง แบบว่า เหลือเฟืออาจจะไม่ใช้ได้ทั้งชีวิต อาจจะใช้ได้สักปี2ปี หรืออาจบางคนอาจจะมีหนี้นิดนึง แต่หนี้ก็ไม่สำคัญหรอก ถ้ามีกำลังที่จะใช้ ก็คือถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนเรามันไม่สามารถมีเงินก้อนโตไปสามารถซื้ออะไรได้บูมบูม ใช่ไหม นี่มันก็คือเป็นเรื่องปกติ ถ้ามีกำลังจะผ่อนนะ มันก็คือเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ อย่าไปคิดมาก ถ้าคุณมีศักยภาพมากพอคุณอย่าไปเครียด นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ แต่ละปีมันผ่านไปไวจะตาย สมมุติคุณผ่อนรถนี่ สมัยที่ฉันจบมาใหม่ๆเนี่ย ดิฉันเคยผ่อนนะ น่าจะ เครดิตสูงสุดเนี่ย น่าจะประมาณ7ปีหรือเปล่า ใช่ไหม คุณก็ทนเอาสิ ปีหนึ่งไวจะตายไป เนี่ย หลับตาเขาเรียกว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าตดยังบ่ตันหายเหม็นเลยนะ ตดยังบ่ตันหายเหม็นคือแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้ว1ปีนะ 7ปีโอ้โหสบายนะคะ อ่ะ บ้านนี่ดิฉันไม่รู้ว่ากี่ปีนะ แต่จากที่ดิฉันเคยถามไถ่เขาเนี่ย มันน่าจะ2เท่าของรถ น่าจะ15ถึง20หรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นอยู่กับอายุกับเงินเดือนใช่ไหม แป๊บเดียวคุณ อึดใจเดียว เหมือนกับมีลูก1คน อึดใจเดียวแป๊บเดียวก็20กว่าแล้วเนี่ยนะ <laughs> แป๊บเดียวนะคะ หายใจอึดเดียวนะคะ นะคะ อึดเดียว นะคะ 20 กว่าแป๊บเดียวนะคะ <laughs> อดทน ดังนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีใครหรอกนะ ที่จะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ดังนั้นน่ะ เราก็ ไอ้นี่กันไป เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าปีเก่าหรือปีใหม่นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจและสุขภาพนะ จำไว้นะ รักตัวเองให้มาก หาซื้อของดีๆกินบ้างนะคะ อย่าไปหวงอยู่หวงกิน อยากกินอะไรอ่ะ ดีๆอ่ะ อร่อยอ่ะ ซื้อกิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราไม่รู้ว่าชีวิตเราอ่ะ มันจะยืนยาวได้ถึงกี่วัน เหมือนกับที่ดิฉันบอกว่าสมการไม่แน่ไม่นอน ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ไม่แน่ไม่นอน นะ ไม่แน่ไม่นอน คุณต้องตั้งอยู่ในคำว่าสติ และคำว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจ ที่เข้มแข็ง และก็สุขภาพที่ดีนะ ดิฉันก็ปรารถนาให้ทุกคนนะมีสองสิ่งนี้นะ ถ้าคุณจะมีโชคลาภเงินทอง แล้วก็อย่างอื่นด้วยนะ ดิฉันก็ยินดี ก็ปรารถนาให้ทุกคนมีพร้อมนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากจะให้คุณทุกคนเตือนตัวเองคือ ให้รักษาสุขภาพจิตใจของตัวเองให้ดี ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องเข้มแข็ง ต้องมีสติ แล้วก็ประการที่สองสำคัญที่สุด รักสุขภาพตัวเอง การกินการอยู่ให้ กินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อยากกินอะไรก็กินนั่นแหละ แต่เราไม่กินของที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมสภาพนะ เราก็กินของกินปูกินปลากินอะไรก็กินนะ กินหมูบ้างก็ได้นะ ไม่เป็นไร กินมันบ้างก็ได้ ดิฉันก็กิน3ชั้น <laughs> ดิฉันเป็นคนที่แปลกนะคุณผู้ชม เดี๋ยว ว่าไปแล้วมันยาวเนี่ย ดิฉันเป็นคนที่แปลกนะ เป็นคนที่ไม่ ปีหนึ่งเนี่ย สมมุติ1ปีภายใน1ปีเนี่ย ถ้ารวมเนื้อหมูเนื้อ ถ้ารวมเนื้อหมู เอาชนิดว่าหมูก่อน เอาชนิดว่าหมูบวกหมู เอาเฉพาะสัตว์ใหญ่ รวมกันเป็นตัวเนี่ย ปีหนึ่ง ดิฉันน่าจะกินไม่ถึงครึ่งตัวหรือตัวหรือขานะ คือดิฉันเอาใส่พวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเอาใส่ในอาหารน่ะ เพื่อให้ได้รสชาติเท่านั้นนะ แต่คนในบ้านน่ะกินนะ แต่ดิฉันน่ะจะไปกินผักกินอะไรแทน แล้วดิฉันน่ะชอบ แล้วดิฉันน่ะ จะกินปลากินของทะเลเป็นเกณฑ์ เสร็จแล้วเนี่ย ยกเว้นว่ากินชาบูกับหมูกระทะนะคุณผู้ชม แต่เนื้อนี่ไม่ใส่นะ เนื้อหมู เนื้อสไลด์ เนื้ออะไรก็ตามโคขุนอะไรของเขาที่เขาสไลด์มาดิฉันไม่หยิบเลยนะ แม้แต่อันเดียว ชาบูเนี่ยมันไม่มีการย่างใช่ไหม ประเภทหมูประเภทเนื้อนี่ไม่หยิบ มีหยิบแต่ของทะเลกับผัก จนพนักงานมาถามว่าพี่กินมังสวิรัติเหรอ ฉันว่าเปล่า แต่ไม่ชอบ ทีนี้ ยกเว้นว่าไปกินพวกเนตกริลเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันปิ้งย่างอ่ะ ก็จะ ย่าง แต่ก็เน้นทะเลนะ แต่ย่างนี่ถ้ากินเป็นประเภทหมูเนี่ยก็คือ กินแบบว่า สามชั้นน่ะ เบคอนนะคะ กินเบคอนย่าง นะ จะกินแบบนั้นนะ คือปีนึงอ่ะ ถ้าเป็นประเภทหมูนี่จะเข้าตัวดิฉันน่ะ ไม่น่าจะถึง ไม่กล้าพูด แต่ว่าไม่น่าจะถึงครึ่งตัวนะ ไม่น่าจะถึง3โลนะ <laughs> <laughs> จริงๆนะ แปลกนะ มันไม่กิน มันไม่อยาก มันไม่ชอบเลยนะ โดยอัตโนมัตินะคุณผู้ชม เหมือนพวกเนื้อลาบลู่อะไรเงี้ย เขาเอามาอย่างเงี้ย คือดิฉันตั้งแต่สมัยเด็กอะดิฉันเคยเห็นเขาก็นิยมกินกันใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ดิฉันมีความรู้สึกว่า ดิฉันกลัว ดิฉันเห็นเลือดแล้วดิฉันกลัวแล้วดิฉันรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เป็นอะไรที่แบบว่า เป็นสิ่งอะไรไม่รู้อะ ถ้ากินดิบๆนี่มันเหมือนรู้สึกเป็นอะไรเหมือนเราจะเป็นปีศาจอะไรสักอย่าง <laughs> ก็เลยไม่กินนะก็คือเป็นอย่างนั้นอะนะยกเว้นอะไรรู้ไหมกินของดิบอย่างเดียวอะไรรู้ไหมกุ้งโคโยตี้แต่ไม่ได้กินมาหลายปีแล้วอะว่าไปนะคะขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับฟังนะ capture นะสูตรตรงนี้นะ เล่าไปซะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใครฟังนะมาจมอะไรมาอะไรไม่ต้องพิมพ์นะคะปิดผ่านไปเลยนะเพราะถ้าคุณพิมพ์เมื่อไหร่ ดิฉันขออนุญาตบล็อกนะดิฉันไม่อ่านแล้วนะปวดหัวปีใหม่ละฉันจะก้าวข้ามทุกความขัดแย้งนะคะไปข้างหน้าโอเคนะคะขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับฟังสวัสดี